เทพองค์ไหนในปีนี้ที่เรียกว่ามาจึ้งมากๆในปีมะเส็งค่ะ
มีอยู่สององค์
อืม
องค์แรกเนี่ยเป็นพลังของดาวไทอิม
ค่ะ
ไทอิมคือดาวจันทร์
อะฮะ
สุขสงบ ร่มเย็น
อ
อบือุ่น
ม
อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เราไปอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์เจ้าแม่กวนอิมซึ่งมีความเมตตาหาประมาณไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็จะส่งพลังที่ดีให้กับเราอธิษฐานขอบารมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะว่านะโมบุญบารมีสูงส่งปกป้องคุ้มครองมนุษย์ปวงชนด้วยบารมีองค์พระโพธิสัตว์
อ๋อ ค่ะ
เราก็เอ่ยชื่อเราเอ่ย
อื ม
ชื่อองค์ท่าน
อืม
แล้วก็อธิษฐานจิตความเมตตาที่ท่านประทานพรให้เนี่ยสิ่งที่เราคิดไว้ก็จะสำเร็จ อีกองค์หนึ่งเป็นดาวไทเอียงและเจียงแชเจียงก็คือขุนพล
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ขุนพลคือความเข้มแข็ง
อือฮึ
ถ้าเป็นที่ฮ่องกงเนี่ยก็จะเป็นองค์แชกงก็ได้
อา
เจ้าพ่อกวนอูก็ได้
อือฮึ
ถ้าเป็นที่ซีอานหรือว่าไปที่จีนแผ่นดินใหญ่หรือที่ไหนเนี่ยก็จะส่วนใหญ่เราจะรู้จักกวนกง
ค่ะ
กวนกงก็คืออากงหรือเจ้าพ่อกวนอูขอบารมีองค์เจ้าพ่อกวนอูมเหสักเทพได้โปรดปกปักรักษาคุ้มครองชะตาเรา
อืม อื
อันนี้จะส่งผลเรื่องความกล้าหาญ
ม อืม
อดทน แก้ไขปัญหาอุปสรรคทั้งปวง
อืม อืม
พลิกร้ายกลายเป็นดี
อ๋อ
ดีไหม อันนี้สองสององค์นี้ก็จะครบถ้วน
ค่ะ